ก็แล้วกันว่า
แม่เจ้า
งานนี้เปิ้นเป็นงานที่
โอ้เปิดถ้าจะล้ำขนาดเลยเนาะ
หน้าเหมือนพี่เมาได้ก่อน
นะครับก็คือเราสามารถ
มาถ่าย
กิน
ที่จะร่วมบริจาคสิ่งของ
แล้ว
น้องโรงเรียนบ้านแม่แอมวิทยาคมนะครับแล้วก็โรงเรียนบ้านห้วย
เราไปเกาหลีก่อน
ไปเกาหลี
กว้านอยู่ที่ไหนเนาะ
นะครับ
โอ้ศัลยกรรม
ตำบลบ้าน คุณ
ครับผมทางท่านใดที่มีความประสงค์ที่จะบริจาคสิ่งของนะครับก็ติดต่อได้ที่คุณจี้คุณจี้อยู่ไหนครับยกมือสูงๆ
ได้เห็นหน้าค่าตากันเนาะ
ไปอยู่นะครับ
แต่ถ้าไปอยู่กับฟังไว้นะเจ้า
ครับอยู่ข้างๆนี่เลย
082อ๋อ
คุณจี้นะครับ
082นะเจ้า 195 0596นะเจ้า
ทำอะไรเนี่ยไอเนี่ย
ครับผม
ถ้าฟังมาทันสดมาทันบอกข้างเวทีได้เลยนะเจ้าสามารถเรียนมาได้ที่บอก
อย่างก็
คนหน้านี่หน้าหนาวนอกบริษัท
อ๋อ
โรงเรียนแม่แอ
ถ่ายวิดีโอ
แล้วก็โรงเรียนบ้านห้วยหวาน
โอ้โห
ที่
ที่ไหน
อยู่ที่เชียงแสนนะครับตำบลบ้านแซว
เสาร์หน้า
ครับผมเสาร์หน้านี่
เขาเปลี่ยนเวลา
ไปไหนกันมาเนี่ยไปไหนกันมา
เขาเปลี่ยนเป็นวันเสาร์
ขยับไปเป็นวันเสาร์
สาวหล่อเหรอ
แล้วเราจะย้ายสถานที่เข้าไปตัดในสวนตุงนะเจ้า
นะครับ ครับผม
อย่างที่ไอ้ยินมาเขาจะไปดูคนที่เต้นแอโรบิกทำกิจกรรมกันละ
เขาจะไปเตวงสมาคมแม่บ้านแห่งประเทศไทย
เขาจะไปเตวง
อันนี้ก่อน
483
ครับอันนี้คือรางวัลใหญ่นะครับ
มาละมาละ
3169
โอ้ละออน
ตุ๊กตาน้องโบ้
ละออนดูดน้ำลาย
กี่โมงเองน่ะโทรเลย
อ๋อมาครับว้าว
โอ้โห
ว้าวพี่ตัวหนาบ้านเป็นของแต้
ทางโฆษณา
แรงมาก
นะครับคุ้มเหลือเกิน
อ่ะไอ้วินมาถึงคำถามเลยดีกว่าน้องๆฟังดีๆนะเจ้า
โอ้โห โอ้ย
ครับผม
ทำเลยเนาะทำเลยเนาะเอาเลย
ดูให้แกท
คำถามที่หนึ่งได้แก่
แหล่งท่องเที่ยวบนดอยตุง
ลงเฟซบุ๊ก
มีที่ไหนบ้าง
ำลง YouTube
แฟนพันธุ์แท้อย่างลึกลับซับซ้อน
อ่ะ
ขอ
นะครับ
อยู่ตรงกลางระหว่างปีทั้งสอง